มาตั้งแต่สุดได้เสือบ่ได้มาอีกแม่นบ่ ห้องก็มาอีกเทื่อนี้ ตั้งแต่มือลุงให้เสือนั่นห้องก็มาอีกเทื่อนี้แม่นบ่ เออ ซื้อจังได
เขต
ซื้อจังได๋เกาะ เขต เออ ซื้อเขตว่าซั่น เอาขนมเอาขนม เอาเป็นให้เสือคือบ่นุ่งมาเสือนั่น
ตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่หลาย ตัวใหญ่แล้วเอาใหม่อยู่บ่ เอา ขนม เอาโลด
ขอบคุณขอบคุณจ้า
เอาไหมบ่เสือนั่นถ้าว่ามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
พื้อเบิ่ง น้อยหรือใหญ่ เอาเบิ่งบ่ทานี่คันสิว่าสิใหญ่หรือสิว่าน้อย น้อยบ่บ่ทานี่ น้อยใส่ได้อยู่นั่นนั่นนั่น
เบิ่ง
เออว่าซั่น
พกกระตา พกแม่กระตา
เอาซุปเปอร์ก็ได้ซุปเปอร์ก็ได้นะ
ซุปโลด
เออซุปโลด
ยังอ่ะ
ให้สุดก้อนใหญ่ว่าซั่น
ก้อนใหญ่นะ
เออ ให้ใหม่ เออ เพราะเสือมัน บางเทื่อมันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่แม่นเลยนะ
โอ้ยพอดีเลยประธานนี่
พอดี
พอดีแบบงาม
เออมาแม่
เออเอา
ไปเอาเอาไปให้เอาเด้อเอาขึ้น
เออ
ไอ้ยัง
เอาไปเอาไป
ไอ้ยัง
เออพอดีเดี๋ยวบัดนี้มึงซอย
เอาน้อยบ่าวน้อยรูปรอขนม
เอาขนม
ขนมขนมขนม ขนมหำ <laughs> เอิ้นหำว่าได้ต้องเอิ้นรูปรอ รูปรอ ขนม หำ ขนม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 โอ้ยขนม เออ
ไปลูกไปไป
ขนม
ขนมน้ำพะไยขอบคุณค่ะแม่พี่เพิ่นเอาขนม
นี่ครับ เออสัมภาษณ์เพิ่นแหน่ <laughs> ว่าสัมภาษณ์แล้วมาเอาขนมทางนี้เด้อ <laughs> โอ้ยทางพุ่น ทางพุ่นอันประคองกันลง ประคองกันลงเอาเนาะเอาเฮ็ดจังได้ละ เออเออ เออ ผักกะแยง เอ้ย นี่เบิ่งครับ เบิ่งหาบมาแล้วบ่ท่านนี่ กะปู เผือก จะไปยังตัวไปยังแน่ อู้ สนั่นทีบสนั่นแดนมา โทษนะ
ปลาน้ำโขงบ่หั่น นี่หยัง กะปู
กะปู
ปูนา เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคย
เรือน้อย อันนี้มาเรือน้อยเด้อครับ ตรงเลงตรงเลงมา ก็อยากป่วยเนี่ยจักเล็กจักน้อย สมเรือน้อยหั่นละ เออ จูง ดึงเชือกเข้ามา <laughs> ดึงเชือกเข้ามาฝั่ง พอโตนจอดออกจากเรือ เรือก็ถอยหลังจากโลด โอ้ ผู้กำลังไถในไถในมาพู้น กลางแม่น้ำพู้น พู้น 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 เอาขนม นางน้อย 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 ขนม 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 <laughs> หาม มา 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 อ้าว
เออ ลูกกระตุก เอาแล้วนี่กระตุกใส่ลงมา
เบิ่ง เราผูก <laughs> ผูกไว้กอหญ้า ผูกเรือไว้กอหญ้า ล่ามไปเลย ตอกครับ ตอกมัดเข้า ช่วงนี้ใกล้จะฮอดฤดูเก็บเกี่ยวครับ ฤดูเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ น้ำเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวแต่ข้าวครับ เบิ่งไถใน ไถในขึ้นไปละแบก <laughs> เออ
ไปก็บอกว่าสิลงนี่เจ้า
โน่นขนออกมาพุ่นจากเรือ หลายคัก
ถ่ายลูกพี่ถ่าย
เออ สนุกถ่าย
ครับผม
สนุกถ่ายผู้หาบ สนุกถ่ายผู้แบก หิ้วมาเต็มไม้เต็มมือ เห็ดปวก เห็ดปวกนะคะ เทิงเห็ดปวก เทิงเห็ดปวก เทิงกะปูฮะนี่ เออ คักคักคัก โอ้ กะปูเต็มกะตา ปูหิน ปูหิน ปูตาม คักหลาย ปูเป็นปู แล้วก็ดึงเรือเข้ามานะครับ ดึงเรือเข้า ถือเสือกถือหลักมาตอก ส่ำกันกับจูงควายจูงงัวล่ะครับพี่น้อง เรือนี่ จูงเข้ามา ดึงเข้ามา แล้วก็มาตอกหลักไว้ เอา พายลงไป เอ้ย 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 หัน
ของกบ
ของกบ
แม่นค่ะ
มีกบหรือบ่มีฮะนี่
มี
มี สิเอาไปพุ้นบ่
แม่น
โอ้
ซื้อนำเพิ่นนะ
โอ้ ซื้ออยู่นี่ล่ะ สิเอาเมือพุ้น
จ้า
เอ้ย ซื้อนี่เอาเมือพุ้นว่าซั่น นี่นะครับ พวกของกองข้าว หวดข้าว ภาพบรรยากาศแบบนี้จะเห็นประจำเด้อครับ พี่น้องฝั่ง สปป. ลาวเพิ่นก็สิพายไปพายมาครับ ก็จะเห็นครับ ภาพบรรยากาศแบบบ้านๆ ขนม ขนมนี่ ขนม มีขนมให้เร็วๆ ยังมา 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 คนละสองห่อ อ่ะ อ้าว เอา เข้ามาละบาดท่านี่ ไทยใน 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 เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ดัน ฮับกัน ข้างนี่ตาแล่นฮับหัวเรือ เอา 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 แล่นแล้วฮะนี่ แล่นแล้วฮะนี่ เออ ดันหัวเรือ เออ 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 เอา นี่แหละครับ เอา บาดท่านี่มองเบิ่งทางนี้ เต็ม เทิงหลังคา เออ เข้าไปหมดแล้ว <laughs> ดันบ่อยู่ครับ ดันบ่อยู่ ดันบ่อยู่นี่ เสียบเข้าไปในเรือพุ้น เอา เบหัวเรือออก เบออกไปครับ ดันออกไป เอา กุมดึงเขา กุมดึงเขา ประธานนี่ กุมดึงเขา ไทยใน ไทยใน ไทยใน
เออ โอเค เสียบไป แม่น
เสียบซ้ำเดี๋ยวอยู่ อยู่บ่ ซั่นแล้วว่า
คนมันก็หลายคน ลำนี้มีแต่หวด
หวดแม่น
หวดกับหยังนี่
กระด้ง กระด้งกับเขิง กระด้งกระเบียนเขิง เออ โอนห้ากระดังปกเปกปกเปกเลยครับ ครับ สวัสดีครับ
ออกพรรษาเดี๋ยวนี้ ออกพรรษาเนี่ย
นี่ครับ มื้อนี้มีแต่ยูทูบเบอร์ครับ มากันหลาย หลายช่องครับ <laughs> บ่ลม บ่ลม <laughs> ลาวย้าน ลาวย้าน <laughs> ลาวย้าน <laughs> เออ เออ บุงค่า เต็มผลไม้ ของอยู่ของกิน ฮอทดอก น่าจะเป็นอาหารทะเล เอาเบิ่ง เบิ่งเพิ่นเซลฟี่ เออ ปลาขึ้นฝั่ง ปลาขึ้นฝั่ง ปลาใหญ่ขึ้นฝั่ง โพู้น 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 ลาวหิ้วไทยใน ไทยใน เอา พ้อกันอีกแล้ว จะขนของไปไสอีกประธานนี่ ข้ามฝั่ง ฝั่งพุ้น
แม่นครับ
เอาไปจั่งใด เอาไปให้ทางบ้านใช้
แม่นครับผม
เออ เอาไปทางบ้านใช้
ยาวเลยครับ บ้านต้องมาเกี่ยวข้าวนำ
อ๋อ
เขาเริ่มเหลืองแล้ว อีแม่โทรมา
เออ เออ นี่ครับ พี่น้องฝั่ง สปป. ลาวเด้อครับ เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นสิกลับมาเกี่ยวข้าวว่าซั่น
ครับ
นี่ขนของ เห็นบ่ ของเรา เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือช่าง ว่าง่ายๆ ว่าเครื่องมือช่าง
ครับผม
บ้านหยังเกาะ บ้านนาแก้ว บ้านนาแก้ว บ้านนาแก้ว
ปิ้งหมึกครับ
เอา กิน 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 กินแล้วแล้ว
ครับ